สวัสดีครับวันนี้ชอบพีเจมาเวทูวันนี้ ก่อนจะดูคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม
แล้ววันนี้เราจะมาเรามาพบกับรายการอะไรครับคุณคิมเค
ไม่หลอนในหนังสือการ์ตูน อี พี ห้าอะไรนะที่ห้า
มาแล้ว ซึ่ง อี พี นี้นะผม อืม ก็คือ อี พี ที่แล้วก็คือ อี พี สี่ ผมได้อ่านผิดไปเยอะมากซึ่ง อี พี นี้ก็
อย่างนี้บอกหนูว่าบอกหนูอ่านผิดเรื่อง
ผมอ่านผิดไปเยอะมากซึ่ง อี พี นี้ผมจะมาแก้ตัวใหม่ครับก็คือปกติ อี พี นี้มันเป็น อี พี ของผมอยู่แล้วนะผม มาครับผม วันนี้เราอยู่กับเรื่องอะไรครับคุณคลี คลีแล้วแล้ววันนี้เราอยู่อยู่กับรายการอะไรครับคุณคิมกี้
ไม่หลอนในหนังสือการ์ตูน อี พี ห้า
ใช่แล้วครับผมแล้วตอนนี้เราถึง เดินทางมาถึง อี พี สี่แล้วนะครับเฮ้ยห้าครับผม
เรื่องในวันนี้นะผม
นั่นก็คือเรื่องนะครับผมเรื่องหลอนใน ในห้องเรียนครับเฮ้ย
พยาบาลครับเฮ้ยไม่ถูกแล้ว เฮ้ย
ส่วนใครอยากได้หรือว่าอยากตำหรือว่าอยากโดนหรือว่าอยากอ่านพร้อมกับผมก็ผมจะขึ้นแปะหน้าผมไว้นะครับผม มาผมเริ่มกันเลยนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม ซึ่ง อี พี หก เราจะมารอดูนะว่าคิวคิจะทำได้ดี ขึ้นหรือเปล่า อี พี หกนะครับผม แต่เราก็อยู่ อี พี ห้านะครับผม เราบอกล่วงหน้าเลยครับว่า อี พี หก ออดิชั่นขนหัว ฟูครับผม เรื่องที่ ผมขออนุญาตขยับเข้ามาจูบคุณขีเลยนะครับผม เป็นเนื้ออ้อนมาสุจี ซึ่งเราก็ ยังไม่ได้ทำตามที่เคยสัญญาไว้ก็คือ
แกของ
มี มี มีแขกรับเชิญ มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาครับผมก็
เซิร์น
ใครครับคุณขี
สุดเจสุดไก่สุดไม่ตึงนะผม
แต่ตอนนี้เขาก็ยังมาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าอะไรครับคุณ
เซิร์น
พี่
เพราะตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา
เพราะว่าตอนนี้ผมต้องเป็นคนอ่านนะครับ
ไก่ร้องครับ เอ้ย
เสียงดังฟังชัดเปิด มาครับเราจะไม่พูดห้ามทำเพลงเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะผม
ล่อไปสองนาทีแล้วครับ
เรื่องที่ห้า เรื่องที่ห้า
เรื่องหลอนในโรง
ไม่ต้องพร่ำเรื่องหลอนในโรงพยาบาล โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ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  และเรื่องนี้ยังเป็นเรื่อง เรื่องลี้ลับที่ถูกกล่าวขานนะครับผม เรื่องหลอนในโรงพยาบาล ร่างกายฟิตเต็มที่ วันนี้เราต้องได้ที่หนึ่งปัง ออกตัวดีเกินคาด สับขาเร่งสปีดเลยอีกนิดเดียวก็จะถึงเส้นชัยแล้วเปี้ยง ขาขาเรา เป็นอะไรไป โอ้ ว้าวพลาด <coughs> เราไม่เคย เป็นยอดนักยีกี กีดีทา โอเค นี่
เราไม่เคยเป็น
เราเคยเป็น
เราเคยเป็นยอดนัก นักกีฬา
กีทา
อ้าวอ้าวเป็นกับอ้าว
แงะแงะ แต่ตอนนี้แค่จะขยับนิ้วเท้ายังทำไม่ได้เลย เซเซอร์ นักกีฬาเหรียญทองงานแข่งกีฬาระดับมัธยมพวกตอนนี้กลายเป็นคนพิการ แค่เดิน ยังไม่ได้ อุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้ว ทำให้ชีวิตเรา พังทลาย ปัญญาอ่อน <coughs> คุณตาครับ ผมพาไปส่งที่ห้องไหมครับ เออตึ้ง ช่วยด้วย ช่วย ด้วย ผมก็แค่อยากช่วยคุณตาล้มไปเองผมไม่ได้ทำนะ วิธีคนไข้จะได้ออกจากโรงพยาบาลมีแค่หายป่วยหรือไม่ก็ตายเท่านั้น สุดท้ายคุณตาคนนั้นก็เสียชีวิต รายต่อไปอาจจะเป็นเราก็ได้ หกเดือนก่อนเราโดนย้ายมาที่หอผู้ป่วยรวม เรายังไม่อยากตาย พี่ พี่ร้องไห้ทำไมคะ บางทีพี่ก็อยากร้องไห้บ้าง นิ้ว ทำเป็นไม่เห็นเถอะ ก็หนูเห็นพี่ร้องไห้นี่นาเช็ดชู่ค่ะ หนูเช็ดน้ำตาให้ไหม
ง่วง
ช่างพี่เถอะ
คนง่วง
เงี้ยเงี้ย พี่ทำอะไรเหรอคะเดินออกกำลังกายบ้าง ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดินออกกำลังกายบ้าง กล้ามเนื้อจะได้ฟื้นฟูถ้าเดินพี่แปลกจังอย่างกับแขวนวิน คงเพราะนอนรักษาตัวนานเกินไปนะ เลยเคลื่อนที่ได้แค่นี้ มาฝึกคนเดียวแบบนี้แสดงว่าพี่ไม่มีเพื่อน ละสิ ถึงหนูเพิ่งมาแต่หนูรู้นะ วะ ตึกตึกตึก แปลกจังเด็กคนนั้นวิ่งหนีอะไร หนูมิ้วจะ อย่าออกไปเดินที่ ทางเดินกลางดึกนะหนูแค่ไปช่วยพี่เขาฝึกเดินเองค่ะ อย่าโกหกพี่สิหลังสี่ทุ่ม ห้ามคนไข้ออกไปนอกจากห้องรู้ไหม ไม่หนูไม่ได้โกหกนะคะ ประเดี๋ยว ต้องแอบไม่ให้ พี่พยาบาลจับ ได้อีก ไปไปให้พ้น เออไงไงไง
หนูนะ
พี่คะเป็นอะไรไปโอ้ยเอ้ยอะไรพี่คะเป็นอะไรไปวูบโอ้ยมิ้ว จับมือพี่สิ พรุ่งนี้หนูคง อดช่วยพี่ฝึกเดินแน่ๆคุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดเนื้อออก ให้ในสมองหนูค่ะ หนูจะ ต้องตัดผมสั้นเหมือนพี่ด้วย กว่าผมจะยาวคงอีกนานงั้นหนูขอเก็บภาพเซลฟี่เซลฟี่เราไว้เป็นที่ระทึกนะครับระลึกนะครับนะคะ พี่ต้องถ่ายรูปให้หนูนะคะ ก็แขนพี่ยาวกว่าหนูนี่นะไป เป็นเพื่อนร่วมโรงพยาบาลเดียวกันต้องทำท่าสนิทกันหน่อย ยิ้มกว้างๆนะคะ ยิ้มแชะ
ไหนได้แล้ว ยังยังไม่ได้ให้ เออไหนให้แล้วมั้ง
พี่คะรูปออกมาสวยไหมตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองตายไปนานแล้ว ก็จบแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมโอ้โหก็สำหรับคลิปนี้ก็บริษัทมาครับผมตามที่ผมเคยสัญญาผมไม่ได้เคยสัญญาตามที่ผม ผมจะบอกว่าทุกคลิปผม เบื้องหลังเอ้ย พอผมอ่านจบผมจะ ทำเรื่องย่อไว้ให้นะผม เรื่องย่อเรื่องนี้ก็คือขอสรุปแป๊บนะครับ คือมีชายคนหนึ่งนะครับ ก็คือคนนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นนักกีฬากีฬานะครับผม ก็ เหมือนเขา แบบเป็นอะไรนะทุกคนผมอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ซึ่งเขาก็เดินไม่ได้นะครับผมแล้วเขาก็ไปฝึกเดินนะครับผมจนไปเจอคุณตา แล้วเขาก็ทำคุณตาเสียชีวิตนะครับผม แล้ว หลังจากนั้นนะครับผม ก็มีหนูน้อยคนหนึ่งนะครับผมซึ่งก็คือคนนี้นั่นเองได้มาเจอนะครับผม ได้มาเจอแล้วก็ ช่วยฝึกเดิน แต่ ในโรงพยาบาลเนี่ยไม่รู้ว่า เห็นแค่หนู หนูคนนี้นะผมเดินคนเดียวไม่ได้เห็นผู้ชายคนนี้นะครับผม ซึ่งมันก็คือแปลว่า ผู้ชายคนนี้นะครับผม ได้เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับผม ซึ่งจากการคาดเดาของผมน่าจะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเสียชีวิตตอนไหนนะครับผม จนเขามาได้มาถ่ายรูปกับผู้หญิงคนนี้นะครับผม จึงได้มารู้ว่าตัวเองเสียชีวิตไป ไปพักระยะแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม และเรื่องต่อไปครับผม เรื่องที่ทุกคนรอคอยนะครับผม ออดิชั่นขนหัวลุกนะครับผม
อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวครับ
คนคน คนที่อ่านกับ คนที่อ่านก็คือนี่นะครับผม และออดิชั่นขนหัวลุก และออดิชั่นขนหัวลุกก็ยังเป็นเรื่องเล่าภูตผีปีศาจนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอปิดครับ ขอปิด ขอปิด